ผู้ชมครับใครเข้ามาดูคลิปนี้อยากจะพูดอยากจะบอกอะไรถึงนิสาขอคนละหนึ่งความคิดเห็นส่งไปถึงเธอหน่อยเต็มที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับส่วนตัวดินอยากจะบอกว่านิสาเนี่ยปลอมมากใจร้ายและโหดเหี้ยมสุดๆนะครับดินขอให้ความจริงปรากฏ ขอให้สังคมช่วยกันขุดช่วยกันตามหาหลักฐานและเปิดโปงเขาขอให้เขาโป๊ะแตกขอให้เขาหลุดขอให้ความยุติธรรมได้บังเกิดแล้วทำให้แก๊งของพวกเขาเนี่ยต้องไปชดใช้ในสิ่งที่พวกเขากระทำนะครับอยากพูดถึงนิสายังไงแก๊งของเขาทั้งหมดด้วยก็ได้เต็มที่ใต้คลิปนะครับถ้าเกิดว่าเรามองว่านิสาเนี่ยปลอมมากมันก็จริงเพราะว่าเรารู้ว่าเขาทำอะไรมาแต่ถ้าเกิดไม่รู้นะครับก็ต้องยอมรับว่าแก๊งนิสานี่ก็เนียนมากในการหลอกผู้คนหลอกสังคมหลอกตำรวจนะครับตั้งแต่ทำเป็นโทรไปแจ้งตำรวจตกใจร้องไห้เสียใจว่าป้าแววถูกยิงไปให้การกับตำรวจก็ทำซะเนียนเลยสร้างเรื่องขึ้นมาสร้างหลักฐานเท็จด้วยแล้วก็เนี่ยไปยืนที่งานศพของป้าแววนะครับทำเป็นร้องไห้บอกเป็นห่วงผิงอย่างนั้นอย่างนี้จนคนในงานเขาเชื่อนะครับนี่ขนาดแม่ของเฟยซึ่งอยู่ในแก๊งเดียวกับนิสาไอ้แก๊งหลอกลวงแก๊งฆาตกรตัวจริงเนี่ยนะครับยังงงเลยยังมองนิสาแล้วอุ้ยมันทำได้ขนาดนี้เหรอถึงขั้นเลียนแบบร้องไห้ตาม ซึ่งการตายของป้าแววนะครับแม้ว่าคดีนี้จะถูกปิดลงไปแล้วนะครับแต่ว่ามันก็สะท้อนกระบวนการยุติธรรมอย่างมากที่สำคัญเลยนะครับตาชั่งที่มันควรจะมีความยุติธรรมมันก็เอียงอย่างชัดเจนนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในละครพิษรักรอยอดีตช่องวัน สามสิบเอ็ดนะครับ สวัสดีครับต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครไทยกับดินที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับรีบไปดูย้อนหลังเลยนะครับทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของ iQIYI เป็นละครใหม่ของช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับพิษรักรอยอดีตเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดที่ห้างขายยากงผิงครับที่นี่เนี่ยมียาและสมุนไพรอย่างดีแพงๆอย่างมาก ตัวแก๊งนิสาเนี่ยพยายามที่จะขโมยมันไปนะครับแต่ว่าถูกผิงจับได้พอถูกจับได้ก็มีปากเสียงกันผิงจะแจ้งตำรวจครับเหตุการณ์ก็เลยบานปลายเมื่อนายเฟยเอาปืนออกมาขู่ว่าอย่าแจ้งนะก็เลยมีการแย่งปืนกันปรากฏว่าปืนเนี่ยลั่นไปโดนป้าแววป้าแววตายนะคนที่ถือปืนคนสุดท้ายก็คือนายเฟยนั่นแหละครับคุณผู้ชมจากนั้นมันก็ยังไม่จบตัวของอากงซึ่งเห็นเหตุการณ์ก็พยายามจะให้นายฮั่นเนี่ยไปบอกตำรวจปรากฏว่าบอกผิดคนนะเพราะว่านายฮั่นก็เป็นแก๊งเป็นพวกเดียวกันกับนิสาเนี่ยก็เลยเอาหยกเนี่ยฟาดอากงจนได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก ส่วนนายกรชายเร่ร่อนที่พยายามจะวิ่งหนีออกจากบ้านนี้เหมือนกันจะไปบอกให้คนมาช่วยปรากฏว่าถูกนายเฟยนะครับทำร้ายนะครับเตะต่อยแล้วก็เหวี่ยงไปหน้าเนี่ยไปกระแทกกับขอบตู้กระจกจนตาเขาบอด สุดท้ายนะครับตัวของเฮียตงเข้ามาทวงว่าไหนละยาไหนละสมุนไพรที่ไอ้แก๊งเนี่ยจะขโมยเอาไปฝากเฮียตงขายต่อเนี่ย เฮียตงก็เหมือนตกกระไดพลอยโจรเพราะไอ้แก๊งนี้ขู่ว่าเฮียต้องช่วยนะถ้าเกิดเฮียไม่ช่วยเนี่ยพอตำรวจจับได้เฮียก็จะเดือดร้อนด้วยเฮียก็เลยประสานตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่เขารู้จักให้เข้ามาช่วยในคดีนี้ก็เลยได้รับคำแนะนำว่าให้เอาผิงอากงและนายกรเนี่ย ไปฝังกลบดินซะเลยแล้วก็ยิงให้ตายด้วยไอ้แก๊งนิสาก็ทำแบบนั้นนะครับแต่ปรากฏว่าเขายังไม่ได้ยิงเพราะว่าคนมาเห็นก่อนเอาเกือบจะมาเห็นครับก็เลยเอาดินกลบไปเลย กลบฝังทั้งเป็นนั่นแหละแล้วก็กลับมาปรากฏว่าผิงอากงแล้วก็กรก็มีคนมาช่วยนะครับนั่นก็คือเฮียจางซึ่งดีมากๆตอนนั้นเนี่ยลุ้นสุดๆเลยในฝั่งของคดีครับไอ้แก๊งเนี่ยมันก็ถูกสอบปากคำมันก็แต่งเรื่องสร้างหลักฐานขึ้นมาแหมตอนนั้นดินดูรู้สึกว่าโหมันทำไปได้ยังไงมันมันเนียนจริงเลยโดยเฉพาะนิสาเนี่ยแล้วตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็มาช่วยก็เลยปล่อยแก๊งนี้ออกไปหมดเลยครับซึ่งดูเหมือนว่าแก๊งนี้ก็จะไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลยนะครับยังคงคิดต่อว่าเอ๊ะจะได้สมบงสมบัติมายังไงก็ไปปรึกษากับเฮียตงเฮียตงก็ช่วยอีกก็เลยมีการจัดฉากว่าคดีนี้เนี่ยที่ป้าแววเขาตายเนี่ยตำรวจเขาก็เลยสรุปออกมาว่าแท้ที่จริงแล้วตัวของผิงและอากงเนี่ยผิดใจกันเรื่องเงินจริงๆจับได้ว่าป้าแววขโมยเงินก็เลยนั่นแหละเกิดการฆ่ากันตายเสียชีวิตนะครับส่วนผิงและอากงพยายามหลบหนีความผิดนะครับแต่ว่าขณะที่หลบหนีก็ประสบอุบัติเหตุตายเสียชีวิตคดีนี้จึงถูกปิดลงนะครับและหลังจากนั้นนะครับสมบัติก็ตกไปเป็นของนายเฟยนะครับซึ่งเป็นคู่แต่งงานคู่สมรสกับผิงแล้วก็ตัวของนิสานะครับสรุปแล้วแก๊งนี้ก็ทำภารกิจชั่วร้ายได้สำเร็จนะครับต้องย้ำว่าที่ดินเล่ามาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสิ่งที่มันเกิดขึ้นในละครพิษรักรอยอดีตคุณผู้ชมไปดูย้อนหลังได้เลยนะครับก็ชวนไปดูนะครับเพราะว่าอย่างที่ดินบอกว่าการตายของป้าแววมันสะท้อนกระบวนการยุติธรรมในละครพิษรักรอยอดีตช่องวัน สามสิบเอ็ด อย่างมากสิ่งที่น่าจับตาดูหลังจากนี้นะครับก็คงเป็นเรื่องของการแก้แค้นและการทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งความยุติธรรมโดยตัวของผิงนะครับกลับมาในชื่อว่าเมย์ครับส่วนกรกลับมาในชื่อว่ากล้าครับรอติดตามเลยซึ่งอย่างที่นินบอกว่ามันมีความน่าสนใจเพราะการแก้แค้นครั้งนี้มันมีการนำศาสตร์แพทย์แผนจีนเข้ามาก็คือการฝังเข็มครับคุณผู้ชมอยากพูดถึงละครเรื่องนี้อยากพูดถึงนิสาแก๊งนิสาหรือว่าอยากส่งกำลังใจให้ผิงก็มาแสดงความคิดเห็นคุยกันเต็มที่ใต้คลิปนี้นะครับและถ้าเกิดใครที่ยังไม่ดูก็ชวนไปดูด้วยกันนะครับและชวนดูสดนะครับทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ดูย้อนหลังได้ทุกตอนนะครับทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของ iQIYI วันนี้ดินไปแล้วนะครับต้องบอกว่าอินจริงๆคุณผู้ชมอินเหมือนดินไหมครับดูแลสุขภาพด้วยนะครับขอให้สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีของผู้ชมทุกคนวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ